โมงเลยนะครับนี่ฮะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณปริมฤดีเจริญกำชัยอายุ 24 ปีนะครับ ก็ใช้มีดที่เขาสับผลไม้ จ่อเด็กชายฐานพัฒน์เจริญกำชัยหรือว่าน้องอ่างเป่าลูกชายของตัวเองเป็นตัวประกันแล้วก็ขู่ห้ามไม่ให้ใครเข้ามา เจ้าหน้าที่ สอบถามนะฮะคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย นางสาวปริมฤดีเนี่ยเขาเคยเปิดแผงขายชุดชั้นในอยู่ที่ริมทางเท้า ก็ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยนะครับถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยมายึดแผงค้า
อืม อืม
นะฮะ พอยึดแผงค้าเสร็จทีแรกก็พยายามร้องขอความเป็นธรรมไปที่เขตปทุมวัน
ครับ
ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือตัวเองก็เครียดมีหนี้สินต้องเลี้ยงดูลูกนะฮะวันนี้มาถึงปั๊บ มายืมมีดจากพ่อค้ารถเข็นผลไม้
อืม
เสร็จแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนี้เลย โชคดีนะครับเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
อ่า
อาศัยจังหวะตอนที่เขาเผลอเนี่ย วิ่งเข้าไปชาร์จเลยฮะ คุณบินก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยผมนั่งดูผมดูอยู่ตั้งนานละประมาณสักชั่วโมงเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จเห็นเขาเอามีดออกห่างจากเด็กเลยวิ่งเข้าไปแล้วใจเนี่ยก็เชื่อว่า เธอคงไม่คิดจะทำร้ายลูกตัวเองหรอกเพียงแต่ว่ามาร้องครั้งนี้เนี่ยต้องการที่จะขอความเป็นธรรมเท่านั้น
อืม
ก็เลยตัดสินใจเข้าชาร์จ
ถึงกล้าชาร์จใช่ไหมคือคิดว่ายังไงก็คงจะไม่อยากจะทำลูกของตัวเองอยู่แล้วแต่อยากจะเหมือนกับจุดประเด็นเรื่องร้องเรียนเรื่องของตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วจังหวะที่คุณบินเข้าไปชาร์จเนี่ย ไม่ใช่ใกล้นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคือไกลหลายเมตรเลยอ่ะเหมือนกำลังคุยอยู่แล้วหันมาเหลือบมาเห็นจังหวะ
โอ้โหไกลฮะ
ที่รามือจากมีดนิดเดียวเท่านั้นแหละฮะนี่ฮะคว้าเลย
เรื่องของสาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้ มันก็เป็นเรื่องของการยึดแผงค้า
ครับ
ทางนักข่าวก็เลยถามทางผู้อำนวยการเขตปทุมวันนะครับคุณภาวินี อมาตย์ทัศน์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณปริฤดีเนี่ยนะครับเคยเช่าแผงค้าอยู่ตรงนั้นเป็นจุดผ่อนผันนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยตอนหลังเอาไปให้คนอื่นเช่าช่วงต่อตัวเองไม่ได้ขายของแล้วให้คนอื่นเช่าต่อ
อืม
มันก็ไม่มีพื้นที่ว่างคือขาดสิทธิ์ จะกลับมาขอเช่าอีกทีนึงเนี่ยทางเขตไม่อนุญาตเทศกิจไม่อนุญาต
อ๋อ
ก็เลยเครียด
อ๋อ
ผอ.บอกแบบนี้มันผิดคือผิดกติกา
ครับ
ทำผิดกติกาแต่ว่า พอก่อเหตุแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกเห็นใจนะฮะก็เลยที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าเอาละ
อืม
ก็จะยินยอมให้แต่ว่าต้องทำบันทึกข้อตกลงนะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกติกาอย่างเคร่งครัด ถ้าหากปล่อยที่ให้คนอื่นเช่าช่วงต่ออีกเนี่ยนะฮะ แบบนี้ไม่ให้แล้ว
อื
เนี่ยฮะ
ม คือทางเทศกิจที่พยายามย้ำเรื่องของกติกาเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะเหมือนกับเป็นการบอกคนอื่นด้วยอ่ะไม่อย่างนั้นพอเวลามีปัญหาขึ้นมา มาก่อเหตุแล้วร้องเรียนแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่จบไม่สิ้น